ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตของผมที่กินแปะซะหนู ที่หนึ่งหนูกินนะครับ แปะซะสมุนไพรสูตรนี่คือเฮ็ดเทื่อแรก เคยเฮ็ดตั้งแต่ไก่พี่น้องแปะซะแบบนี้เคยเฮ็ดไก่ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครเฮานะครับมากับหวานใจครับหวานใจมื้อนี้น้องเฟืองฟ้านอนรับพี่น้องร้อยร้อยมื้อนี้มาเฮ็ดเมนูเด็ดนะครับเนาะเป็นเมนูอ่าเอิ้นว่าสิเอิ้นว่าหยังนะแปะซะหนูนานะแปะซะหนูนานะครับสมุนไพรนะครับแล้วก็บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันพี่น้องมาเริ่มลุยกันเลยเฮ็ดแล้วๆแล้วก็เดี๋ยวสิกินไปนำเว้าไปนำว่ามันใส่หยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเอาจวดอ่ะนี่หนูนาตัวบักไงเลยพี่น้องใส่มือเลยเด้อพี่น้องนะ นี่ครับ นี่ โอ้หนังเปื่อยขนาดเลยนี่ หนูพี่น้องหนูนานึ่งสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อเอาลองขาหลังมึงกันหน่อย ตัวตัวนี้ตัวบักลู่หาบ่ได้พี่น้องนี่มันธรรมดาได้นี่ โอ้พี่น้องเดี๋ยวลอง พุ่นนะเนื้อมัน เปื่อยสุกบ่เนาะเนาะเอากันไก่ดีกว่าพี่น้องคิดว่าคือสิบ่แล้วกันไก่ดอกสีกบ่ได้ อ่ะนี่ให้พี่น้องเบิ่ง เนื้อมันหลายพี่น้องหนูใหญ่นี่ผมมากินหนูตัวใหญ่ๆเราจะมากินพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เฮาเฮาสิกินแบบกินเมี่ยงจังซี่แม่นแม่พี่น้อง อันนี้เอาเนื้อแปะสะเนาะเพิ่นเนาะนี่เอา
แปะซะ
คำนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ตะตะตะมันนี่เอา เอาแบ่งกัน
อุ้ยเห็นมันหรือยัง
เอา ให้ตอนน้อยๆน้ำจิ้มเฮา
เอาเลยบ่
ซีฟู้ดเด้อพี่น้อง
ชิมเลย
เอาซิมแต่มันเป็นจังไดแซ่บอยู่บ่
ครับครับ
แซ่บอยู่เนาะแต่มันก็นึ่งใส่สมุนไพรแล้วเด้พี่น้องอันนี้นี่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกนะครับเนาะ
แซ่บ มันหลายหลาย
หนึ่งไก่ชิดไส้เอ้ามากินแบบ กินเมี่ยงพี่น้องมัน กินเมี่ยงกินแบบห่อ
เอาจริงๆ
เอา ลุยลุย
จะเอาอิหยังก่อน
ผมมักห่อกับผักอันนี้เบิ่งว่ามันกินกับอันใดสิแซ่บกว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขนมจีนก่อน
นี่เอาขนมข้าวปุ้นเข้ามา ใส่หยังเนี่ย เอาผักใส่ก่อนนี่สะระแหน่นะลองมึงลองมึง
มันหลายค่ะ
ผักแพรว
เอา
หลายอย่างครับข้าวปุ้น เอาหอมบัวคือว่ามีหอมบัวเขาอยู่ใส่หอมบัวครับ ต้องใส่ผักบัวนะไม่ใช่ผักบัวมาได้เป็น สีหอม ข้าวปุ้นเนาะ เหลือยังมันเนี่ยเหลือแต่ผักบัวป่ะ ผักแพรวใส่แล้วหนูพี่น้องหนู กินแบบเมี่ยงลองเบิ่ง โอ้เนื้อ เดี๋ยวขอวางกันพี่น้องสีกันนี่ นี่ ใส่จังสิ ใส่เนื้อหลายๆข้ามขี้ปุ่มๆรสนี่ เดี๋ยวเหลืออัน ผักหอม นะเอาผักหอมมาใส่จักหน่อย ครับนี่น้ำจิ้มเดี๋ยวคำนี้ คำนี้ลองเบิ่งก่อนบ่มีผักหอมเนาะ คำบ่มีผักหอมเนาะพี่น้อง มักมักเผ็ดใส่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ครับราดลงไปจังซี่ นี่ คำนี้พี่น้อง นี่เอา มาเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใด นี่นะพี่น้องนะ อืม ครับ
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่
ถึงเลยเหรออุ้ย
แซ่บบ่
แมงวันพี่น้องยังเป็น เอาห่อสลัดเบิ่งบัดนี้ ห่อผักสลัดเบิ่ง
ลองดูมันสิเป็นจั่งใด
ห่อมันจะเป็นแนวใด
มันจะเป็นยังไงมันสิ
เอา กินปานปอบบัดนี้เอาไป สีก
Thank you.
โอ้เนื้อมันเหนียวพี่น้องเนื้อมัน นี่ใส่จังซี่เลยนี่ ใส่สีหอม เบิ่งผักแพรวพี่น้องผักแพรว ใส่เต็มสูตรเลยทั้งหมดนี่ สะระแหน่ ผักบัว นี่ ม้วนๆลง นี่ อ่าแล้วก็กระปุ้นนี่พี่น้อง เฝ้ากินเฮาซ้ำลูกลับ นี่ใส่จังซี่พี่น้อง ม้วนเขาจังซี่ นี่จากสูตรไผสูตรมันเด้อการห่อนี่เทคนิคการห่อนี่ ม้วนใส่หลายบนน้ำจิ้มเข้มพี่น้อง เอาใส่จักหน่อยบัดนี้ ทำนี่พ่อมันจังบ่เข้ม โอ้คำนี่ในการ คำนี้คัก ผักบัวเข้ากันนะพี่น้องเด้อหอมบัว
ทำมือนางนาคทำมือยาวๆ
อืม โอ้ตับตับ เฮ็ดอยู่นี่กินอยู่นี่เลยพี่น้องทั้งตับมัน โอ้เมียผมบ่กินพี่น้อง จิ้มเลย โอ้ครับ ผู้ใดบ่กินก็สร้างเลยพี่น้องเด้อ แซ่บอย่างเหนือทั้งอยู่ ห่อตับนั่น ห่อตับพี่น้อง มันเป็นซอยจุได้นี่พี่น้อง <laughs> อืม ก็ยังใส่ผักแพรว สะระแหน่ ใส่ มาเด้อพี่น้องนะสุภูสุคนกินน้ำกัน
ทำอีโบง
คำขีปุ่ม หนูนานึ่งสมุนไพรนะครับเนาะ แปะซะหนูนานึ่งสมุนไพร สูตรหนูพุกยักษ์สกลนคร โอ้ ถึงกับอันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเข้ากันดีขนาด เจ้าก็อยู่นี่ ยังก็อยู่นี่เบิด หนูก็อยู่นี่พี่น้อง หนูนาเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อบริโภคและธุรกิจเด้อพี่น้องเด้อผมย้ำเสมอเลยบ่อยากคนมาด่ามาเนาะ ผู้ใดกินก็ เอาเบิ้งนะครับเนาะผู้ใดมักก็ก็เบิ้ง ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านไปแค่นั้นนะครับ หนูมันก็เป็นสัตว์เลี้ยง สะอาดบ่สะอาดสกปรกบ่สกปรกขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงเด้อพี่น้องเนาะ แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับผงชูรสครับผม <laughs> ขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ ผมนี่เลี้ยงเองกินเองครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเฮาสิเข้าใจหัวอกคนซื้อคนกินเพราะว่า คัน มันบ่สะอาดผมก็บ่อยากกินคือกันนะครับเนาะ อันนี้คือความคิดของผมเนาะคือผมมักความสะอาด ต้องสะอาดเท่านั้นนะครับเนาะ มันจังสิแซ่บพี่น้อง มันบ่สะอาดก็บ่เป็นตากินบ่แซ่บนะครับเนาะเอ้า บอกเพิ่นเถอะว่าใส่หยังแหน่ ใส่หยังแหน่ บอกเพิ่นดู เออ โอ้กินอย่างเดียวพี่น้องเมียผม หวานใจผม นะครับ สูตรของมันเนาะพี่น้องเนาะ ผักหญ้าอิหยังก็ส่วนใหญ่ก็หาเอานี่นะครับ ใส่ข่า ข่าตะไคร้พวกนี้เอามาตำ เนาะเดี๋ยวกินคำนี้ก่อนจังสิบอกได้พี่น้องนะ <coughs> ค่ำกัน หิวเข่าได้พี่น้องไปส่งหนูมา แพ็คหนูส่งหนูยี่สิบโลมีหนึ่ง ส่งแบบโอ้ทางขอนแก่นผมครับ ส่งหนูแล้วก็ส่งอุปกรณ์เลี้ยงหนูนำ ครับแล้วก็กลับมาเฮ็ดนี่แหละกินตอนนี้ก็จักโมงของบุนี่เที่ยงกว่าๆแหละพี่น้องตอนนี้เที่ยงบ่าย
บ่ายบ่ายสอง
บ่ายสองออกมาเนี่ยซัวแล้ว <laughs> อืม
จะบ่ายสามแล้ว
ลูกผมก็กินได้ไหมครับมันตื่นมามากินน้ำกันเลยนะมันตื่นมาตอน สูตรบันเนี่ยน้องบอกอีแล้วพี่น้อง สูตรของมันก็คือ หนูเนาะ หนูมาอยากอยากได้เนื้อลายเอาหนูตัวใหญ่ หนูมาโลหาโลหกนะพี่น้อง ตัวนี้ เอาหนูตัวใหญ่ๆมันได้เนื้อเยอะนะครับเนาะตรงที่แปะสาง เนื้อมันจะเหนียวนุ่มนะครับ เนื้อหลาย ครับแล้วก็เอา เครื่องเทศของมันเนี่ยเขาออกข่าเอาตะไคร้นะครับนะของผมนี่หาในสวนเลยนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเนาะ แล้วก็ก็มีหากผักชีใส่หากผักชีน้ำผมใส่หากผักชีน้ำครับเนาะก็กระเทียม เอามาตำตำนะครับโขกโขกร่วมกัน นะครับ แล้วก็เอามา มักใส่ตัวหนูนะครับเนาะ มักใส่ตัวหนู แล้วก็เอาซอสนะครับภูเขา นะครับซอสภูเขาน้ำปลาเกลือ นะครับผงชูรส รสดีใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปมักไว้จะข้าวหนึ่งพี่น้องยำยำยำมันเข้ากัน นะครับยำยำมันเข้ากันเลยเฮาเฮ็ดกินบ่ต้องว่าเพื่อบ่ใส่ถุงมือนะพี่น้องนะผมบ่ได้สนนะผม เฮ็ดกินเองนะ <laughs> นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พาเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องมือนี่แหละมันแซ่บที่สุดแล้วนี่คุยโลกเน็กใส่แหนบโป้โลดนี่แซ่บที่สุดนะครับเนาะสูตร อีสานบ้านเฮานะครับ แล้วก็ในหม้อหม้อซึ้งเฮา นะครับหม้อซึ้งหม้อซึ้งเฮาก็เอาใส่อัน ใส่อันใบตะไคร้ที่เฮาตัดออกนะพี่น้องใบตะไคร้ใส่ข่า นะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับเนาะใส่แล้วเฮาก็ นึ่งครับบัดทีนี้ปิดฝาหม้อไว้อย่างดีถ้าประมาณถ้าถ้าไฟดีนี่ไฟแห้งนี่พัดลมทางใส่เลยของผมเป็นเตาถ่านนี่พี่น้อง ผมใส่เตาถ่านไว้ใส่แก๊สแก๊สอยู่ในบ้านนะครับเนาะตรงนี้เป็นเตาถ่านที่เฮาตรงที่เฮาใส่คั่วหนูนะครับเนาะเฮาก็สิใส่ใส่ตรงนี้เลยนะครับเนาะ ใส่ตรงนี้เลย ไปใส่เตาถ่านก็อบไว้เอาพัดลมทางขึ้นนี่โอ้ยว่ามันเตาอบ อุณหภูมินี่ว่ามันจักองศาบุแป๊บเดียวพี่น้องถึงชั่วโมงได้กินแล้วนี่ นะครับเฮ็ดแป๊บเดียวนะครับได้กินแล้ว ครับอบไว้แล้วก็นี่แหละครับหน้าตาออกมาก็สิแบบ จังสีเลยกินก็สิหอมนะครับเนาะในระหว่างที่เฮาถ่าเนาะเฮามาตำนี่น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่พี่น้องนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮานี่รอนะครับเนาะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ต้องบอกสูตรหรอกมั้ง <laughs> สูตรไปสูตรง่ายๆนะครับเนาะน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนี่นะครับเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เอาจะค้ำกันพี่น้องนี่เอา แซ่บๆน้ำกันสุผู้สุคนพี่น้อง อืม ครับครับ สูตรมันก็มีสำนีเนาะ สูตรน้ำจิ้มเนาะบอกคนซะครับ น้ำกินไปน้ำ บอกคนจักหน่อย สูตรน้ำจิ้มนะครับเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านี้กับ พริกเนาะ พริกกระเทียมนะครับนะ พริกกระเทียม แล้วก็ รากผักชี นะครับเนาะ มาตำๆใส่กัน ของผมนี่ ผมสิใส่ลงไปแล้วที่แรกเลยพี่น้อง ใส่ เกลือใส่ชูรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลใส่ลงไปเลยหากผักชีอย่างใส่วัตถุอย่าง แล้วตำๆมันแหลกๆแล้วก็ น้ำปลา มะนาวนะครับบีบใส่บีบใส่นะครับหลายๆบางนาวสมๆมันให้มันเป็นสมๆหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โคเลโคเลส่งๆเข้ากันนะครับเนาะแล้วก็ได้ที่เลยพี่น้องเสียบเลยซ้ำนี่ครับบ่ต้องเอียงหลาย
ทางนี้บ่เว้าเลยทางนี้กินอย่างเดียว
อืม เรื่องหลายจวดอย่างเดียว
กินอย่างเดียวนะทางนี้นะ
ผักมันนี่ก็มีหยังใส่นั่นพี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องมากมายครับคันเฮาปลูกไว้มีที่ปลูกไว้เองก็เอาที่เฮาปลูกนั่นน่ะ เฮาไม่ก็ซื้อ ก็ซื้อให้น้อยที่สุดจะดีที่สุดนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เฮากับผักกับพยายามปลูกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเกิดแนวบ่เกิดแนวบ่งามคือเพิ่น <coughs> บ่เก่งปานใดนะครับเรื่องปลูกผักนั่นแต่ว่า ก็ เอาพอได้กินครับพี่น้องอยู่บ้านครับผมอยู่บ้านอยู่ซอง ครับพอได้อยู่ได้กิน ผักที่ว่างอยู่นี่เข้ากันเบิดเด้อพี่น้องได้ได้แล้วซิมซิมเบิ่งแล้วเข้ากันดีขนาดเลย ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตของผมที่กินแปะซะหนู ที่หนึ่งหนูกินนะครับ แปะซะสมุนไพรสูตรนี่คือเฮ็ดเทื่อแรก เคยเฮ็ดตั้งแต่ไก่พี่น้องแปะซะแบบนี้เคยเฮ็ดไก่แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดหนูอันนี้เป็นเทื่อแรก ที่เฮ็ดหนูครับหมาก็อยากกินน้ำเข้ามา เทื่อแรกเลยเมียผมกับเทื่อแรกมันเทื่อแรกบ่เลย
ก็เลย
เทื่อแรกมาก็เลยกินเทื่อแรกบ่เคยกินนะครับอยู่กันมาสี่สิบปีแค่เขาห้าปีแล้ว <laughs> สามปีสี่ปีแล้วพี่น้องกับเมียนี่ เฮ็ดกินเทื่อแรกเนี่ยถามเพิ่นมึงกันตะกี้เพิ่นเคยกินบ่ <laughs> มันก็ว่าบ่เคยกินเนาะผมก็บ่เคยกินคือกัน
เคยเคยกินแต่อ่อม
กินแต่ออมเนาะ
กับปิ้ง
โอ้เนื้อมึงพี่น้องโอ้ปานขาหลังคักขนาดเลย อืม อืม โอ้ แซ่บ สำหรับการเลี้ยงหนูนะพี่น้องนะ ว่าอยากเลี้ยงมีคำปรึกษาหยังก็ ถามได้ รุ่นนี้บ่มีหัวมีชาพี่น้องมีหยังจังสิก็ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเห็นบ่ครับ วิธีการกินวิธีการขายนะครับบอกเบิด วิธีแปรรูปเฮ็ด ถอนขนจังไดคั่วจังไดซีลสุญญากาศจังไดวิธีเลี้ยงจังไดเฮ็ดบอกเบิดครับในช่อง YouTube บ่มีหวงบ่มีกัก อยากได้อิหยังบอกโลดบ่ซื้อก็บ่ว่าครับ บ่ซื้อก็ว่าซื้อมาแต่ไสก็ได้แล้วแต่ครับแต่ว่าคันอยากถาม เลี้ยงไปแล้วมันเกิดปัญหาจังซี่ก็เฮาก็ยินดีนะครับเนาะ ให้คำปรึกษาเบิดนั่นล่ะ เนาะแล้วคนสิตกพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปสนิทสกอนสิจวดต่อกินจนเบิดผุนละพี่น้องบ่ทันได้เครื่องท้องอยู่คาตะหมู่นี่สิอิ่มแล้วนี่จากเลย เอ้ากินก่อนเด้อเพิ่นได้กินเบิดนี่จากผมพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตาม ครับเนาะในช่องอ่า YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครแล้วก็ทาง TikTok อ่าฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครแล้วก็ Facebook หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับเนาะอ่ามีอยู่สามช่องทางสี่กับเบอร์โทรนะพี่น้องเด้อศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ห้า กับอีกช่องทางนึง คือไลน์พี่น้องไลน์ก็ใส่เบอร์โทรกันแหละครับผมแอดเข้ามามีคำถามก็ทักทายกันคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้นำเด้อเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับช่อง YouTube ของเฮาสิมีสาระความรู้ดีๆมีอิหยังก็สิมาบอกพี่บอกน้องเว้าสู่กันฟังประสบการณ์ใหม่ๆครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ